วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญจืนชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับ
สวัสดีครับ พัชระผู้เจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะผมเอง มาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปสันกำแพงไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะทั้งต้นเปาทั้ง อำเภออื่นๆถัดไปแล้วก็ บ้านต่างๆในอำเภอสันกำแพงซึ่งเราทำเรื่องโอท็อปมานานนะฮะก็ ถือว่า ประเทศไทยของเราเนี่ย พระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะเวลาขับรถ ผ่านแม่ริม จะไปอำเภออื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แม่แตงเชียงดาวแล้วก็จะผ่าน พระตำหนักดารารัศมีนะฮะของเจ้าดารารัศมีเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ บุรพมหากษัตริย์ธิราชครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะ ความผูกพันระหว่างรัตนโกสินทร์กับล้านนามีมายาวนานนะฮะ แล้วก็ เรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะฮะ ผมกราบเรียนมาตลอดว่าสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพ่อหลวงร.10ทรงเป็น พุทธมามกะนะฮะทรงอุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนานะฮะ ทีนี้วันนี้ผมก็ต้องพูดถึงเรื่องราวของวัดต้นเปาหรือวัดต้นปูนซึ่งอยู่ติดกับวัดลำช้างเนี่ย ซึ่งมีปัญหาค้างคามานานเลย เดิมเรื่องนี้ผมเคยกราบเรียน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้นะฮะ ขณะนั้นเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาประธาน กรรมาธิการศาสนาท่านศักดิ์งามพิเชษฐ์ ไม่ใช่เรื่องการเช่าวัด นะแต่เช่าที่ดินวัดร้างนะแต่เป็นเรื่องว่าทำยังไงจะให้ วัดลำช้างได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินผืนนี้เพราะว่าท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านทำเรื่อง ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ พวกผมเองก็ทำเรื่อง โอท็อปทำเรื่องวัฒนธรรม พื้นบ้านกับพี่น้องชาวเชียงใหม่หลายอำเภอมากนะโดยเฉพาะ สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยมี ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์เนี่ยเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการร่วม โครงการผลิตที่สันป่าตองนะฮะซึ่งทุกคนก็รู้ทั้งสันป่าตองทั้ง ที่แม่ฮ่องสอนครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องใช้ช่องทางนี้กับเรียน นายกอิงชินวัตรนายกคนที่สำเร็จเจนวายเนี่ย นายกทักษิณชินวัตร ผู้สนับสนุนทุกเรื่องของนายกอิงและเป็นชาวเชียงใหม่ครับ คือเรื่องนี้นะฮะ ผมต่อสู้มานานแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะ ทุกสังคมมีทั้งคนดีและไม่ดีขุนนางก็เหมือนกันมีทั้งขุนนางดีและไม่ดีและก็มี ขุนนางกลางชินครับ เพราะนั้นผมจะทำยังไงผมก็ต้องรอ รอ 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 รอเพื่อจะพิสูจน์ความจริงให้ทุกคนได้รู้นะครับ ไม่อยากจะพูดว่า ต่อสู้มาตั้งแต่ปี58 59แต่มันก็คือความจริงครับ ความจริงนะ ความจริงที่ต้องพูด พอนายกเศรษฐา มาเชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ยผมเองก็ต้อง นำเรื่องวัดต้นปูนวัดเตาปูนไป กราบเรียนนายกเศรษฐาที่อุทยานวิทยาศาสตร์นะฮะ โดย ได้รับการช่วยเหลือจากนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรทางอ้อมคือท่านกรุณาพจน์ TikTok ของท่านเนี่ยก็ทำให้เรื่องราว นี้ได้เดินมาเรื่อยเลย พอนายกเศรษฐาพ้นไป สภาก็โหวตนายกอิงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกอิงมาตามกฎหมายเลยฮะนายกอิงเนี่ยมาตามกฎหมาย อย่างท่านที่ท่านรองนายกบางท่านท่านพูดเลยครับ อะไรที่ไม่ผิดกฎหมายเราต้องทำครับเพราะฉะนั้น ผมต้องทำผมต้องสู้เพื่อชาวเชียงใหม่และผมต้องสนับสนุน นายกอิงชินวัตรเลือดเนื้อเชื้อไข ชาวเชียงใหม่ เลือดเนื้อเชื้อไขสันกำแพงครับ เหมือนอย่างเสื้อเนี่ยผมได้จากน้องสาว น้องอ้อนะฮะ ไม่ใช่พี่น้องร่วมอุทธร แต่เป็นน้องรัก ที่ไม่ใช่เลือดต่างสี เลือดสีเดียวกันเลือดสีเหลือง เลือดแห่งความรักชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณน้องอ้อนะฮะอุตส่าห์ ซื้อมาให้จากต่างประเทศผมก็ต้องใส่แต่มีหลายตัวคงใส่ไม่ทันสงกรานต์ ทีนี้คือทำไมผมถึงต้องมากราบเรียนช่องทางนี้ผ่านตรงนี้ครับเพราะ จริงๆนะ กะวันนี้จะอยู่แต่ว่ามันมี นัดกับน้องๆครับน้องๆทั้งม.4 ม.5 ม.6 ที่สวนหลวงร.9 เพื่ออธิบายเรื่องราวของพ่อหลวงร.9 พ่อหลวงร.10 ครับก็เลยต้อง เดินทางมาไม่ได้มีโอกาสไปร่วมต้อนรับ นายกทักษิณชินวัตรกับนายก อิงชินวัตรนะฮะ ทีนี้ก็เห็นภาพเห็นไหมท่านผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ย ท่านผู้ว่าเชียงใหม่ท่านเป็นผู้ว่าด้วย เป็นผอ.เชียงใหม่ด้วยนะฮะ ทีนี้29 พฤศจิกายนนายกอิงครม.สัญจรครั้งแรกที่ ราชภัฏแม่ริมนะครับ ผมก็ยื่นเรื่องนี้ต่อ ดร.สมคิดเชื้อคงโดยมีเรื่องเดิมเนี่ยดร.สมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกฝ่ายกันคือมีเรื่องเดิมสมัยนายกเศรษฐาอยู่แล้วแล้วก็ วันนั้นก็ได้เจอกับท่านรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นคนเป็นสสพื้นที่แม่แตงด้วยก็อธิบายเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่า มหาเถรสมาคมก็มีมติยกเลิก การเช่า การให้เช่าพื้นที่วัดร้างตั้งแต่ 9 ธันวาคมนะฮะ ผมเองก็ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็รีบ โทรหาท่านสมคิดเชื้อคงว่าขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีนายกอิงชินวัตรนะฮะ แล้วก็นำดอกไม้ไปอวยพรให้ท่านทั้งที่ทำเนียบแล้วก็ที่ การอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ เสร็จแล้วเนี่ย ทางดร.สมคิดก็บอกว่าเอาอย่างนี้ จัดคนเฝ้าเลยก็ได้พิสูจน์กันไปนะฮะ ว่าชาวอิสราเอล ดำเนินธุรกิจจริงชาวจีนเทาดำเนินธุรกิจจริงครับเราก็จัดคนเฝ้าจำนวนมากจนกระทั่งพบ เห็นเลยว่าเช่าผ่านโซเชียลยังไงครับ ก็โทรกลับเรียนท่านสมคิดเชื้อคงเอกท่านก็บอกไปหาผู้ว่าเลยท่านเป็นผู้ว่าด้วยเป็นผอ.รมน.ด้วยมีสปป.1ด้วยนะฮะดูเรื่องชาติศาสน์กษัตริย์ ก็ไปหาท่านผู้ว่าครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าเชียงใหม่นะฮะขอบคุณผอ.เลยผอ.ศูนย์ดำรงธรรมครับก็ทำหนังสือ ประทับ ตาแทนการลงชื่อถึงนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ เราก็ไปพร้อมพยานเลย ไปเจอปลัดผู้หญิงเขาก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวจะสำเร็จจะเสร็จโดยเร็วนะครับ เขาก็บอกว่าจะโทรหา นางแสบนามสมมติผมไม่รู้ว่ารับการอยู่กระทรวงทบวงไหนนะครับ ก็ไม่รู้โทรหายังจนป่านนี้ เสร็จแล้วผมก็ไปหาผู้กินกับ ท่านผู้กินกับในผู้ชมคงจะรู้นะฮะ ผู้กินกับแปลว่ากินข้าวไม่ได้น้ำตาลสูงต้องกินแต่กับครับผู้กินกับบางคนหรือคนหนึ่ง เขาก็พูดทำนองเดียวกับ ปลัดคนหนึ่งก็แล้วกัน บอกว่าที่นี้เป็นที่ ที่ไอ้คนที่กระทำความผิดมันเช่าผมบอกเฮ้ย อิสราเอลมันจะไปเช่าที่วัดร้างได้ยังไงจีนเทาจะไปเช่าที่วัดร้างได้ยังไง ผู้กำกับเขาก็ไม่เชื่อผมฮะ โทรหานาง ว่านางแสบหรือคังคุบาลอะไรผมไม่รู้ ก็บอกว่าที่นี้อิสราเอลเช่าจีนเทาถูกครับ งามมาสิเรื่องเป็นอย่างนี้ ผมก็ ให้คนเฝ้าอยู่อย่างนี้นะฮะจนกระทั่ง ไปกราบเรียนนายกอิงอีกครั้งที่ทำเนียบผ่านดร.สมคิดครับ ก็มีการติดตามเรื่องผมก็ต้องเสียค่าเครื่องบินบินกลับเพราะบางครั้งจองเร็วจองด่วนเพื่อจะ มาศูนย์ดำรงธรรมก็พากันไปศูนย์ดำรงธรรมอีก ก็ไม่เดินหน้าครับท่านนายกทักษิณครับท่านนายกอิงครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับช่วยผมด้วยเหอะช่วยชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ ช่วยชาวล่ามช้างด้วยครับกราบนะท่านนายกทักษิณกราบแล้วครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ กราบด้วยครับนายกอิงครับมันเป็นอย่างนี้ครับ ชีวิตพยานเขาจะอยู่ไม่รอดกันแล้วฮะ วัดล่ามช้างกับวัดต้นปูนอยู่ติดกันเลยครับ นะบางคนเนี่ยถูกหลอกมาทำแรงงานไม่ได้ค่าแรงงานสักบาทนะฮะ ไปดูเลยเนี่ยฟ้องกับตาเนี่ยนายกทักษิณถ้ายังไม่กลับจากเชียงใหม่นายกอิงที่ยังไม่กลับจากเชียงใหม่ครับ ผมไว้ใจอยู่คนหนึ่งนะฮะ พลตรีพิเชษฐ์ รองผู้จัดการภาค 5เนี่ย อันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณท่านรองพิเชษฐ์ด้วย คดีที่สทคนหนึ่งถูกข่มขู่แต่ปี 52เนี่ย ขณะนี้สภ.นั้นแจ้งมาแล้วว่าจะส่งสำนวนไปปปช.นะครับอีกสำนวนหนึ่งที่ภาคหนึ่งบางโรงพักนี่ยังไม่คืบหน้านะฮะก็ขอบคุณ ท่านพิเชษฐ์รองผู้จัดการภาค 5แล้วก็ท่านชัยยะ1ผู้จัดการภาค 5เชียงใหม่ 1ด้วยนะครับ ครับ อันนี้คือความจริง ที่ต้องขอบคุณ นายกอิงและขอให้คุ้มครองพี่น้องชาวต้นปูน ด้วยและขอคุ้มครองชาวล่ำช้าง ที่ไปยื่นเรื่องนี้ต่อ นายก ยิ่งขอโทษครับยื่นเรื่องนี้ต่อนายกอิงนะฮะแล้วก็ทำหนังสือเรียนเชิญนายกอิงไปเที่ยวเชียงใหม่หนังสือยังอยู่ที่สปน.อยู่ครับหนังสือที่ ชาวเชียงใหม่เขาเดินทางไปกราบเรียน นายกอิงให้ไปเชียงใหม่เนี่ยไปกราบเรียนที่สภาเลยนะฮะ ไปกราบเรียนที่สภาผู้แทนเลยดร.สมคิดเชื้อคงรับเรื่องแล้วก็เอาหนังสือไปลงรับโดยมี ท่านสมภาษณ์ดินพันธ์เป็นคน รับเรื่องนี้ด้วยตนเองครับอันนี้ไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องกราบเรียน ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่ชื่อ นายกอิงแพทองธารชินวัตรครับแล้วก็ฝากชีวิตไว้กับ ที่ปรึกษาทุกเรื่องนะฮะ นายกทักษิณมีประสบการณ์ครับผมกราบเรียนอย่างนี้เลยเพราะนายกทักษิณเป็นคนก่อตั้งศูนย์ดำรงธรรม ครับ ศูนย์ดำรงธรรมนี่เกิดในสมัยนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็ท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ เรื่องลับเนี่ยท่านให้ ฐานปืนใหญ่นะชัยศึกเกียรติทัศน์โทรหาเองโทรหาผมนะครับ ให้ ดร.ป๋องดร.พีรพลไทยสาวิทโทรหาครับขณะนั้นยังไม่มีสธ.นะฮะมีรสต.กองราชการส่วนตำบลครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ต้องขอบคุณ นายกทักษิณ ขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอบคุณ นายกอิงชินวัตร และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันช่วงสงกรานต์เนี่ยผมไม่ขอบคุณนายกทักษิณไม่ได้ครับเพราะผมเลี้ยงน้องหมาเยอะพี่น้องสมุทรปราการพี่น้องเชียงใหม่บ้านผมกับทุกอำเภอก็เลี้ยงสุนัขหมดนะครับ ก็ระวังนะฮะพี่น้อง ทั่วประเทศระวังโรคพิษสุนัขบ้านะฮะ ที่มากับฤดูร้อนนะฮะดูแลสุนัขของท่านให้ดีอย่าให้ เป็นโรคพิษสุนัขบ้าครับจงร่วมกันกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าครับและก็ ขอให้ทุกคนตื่นตัวนะฮะทางการเมืองอย่าตกตระหนกเป็นเครื่องมือของไอ้นักจิตวิทยาทางการเมืองนะครับ การเมือง ไม่ใช่เรื่องของวาทกรรมครับ การเมืองไม่ใช่เรื่องของเลือดต่างสีนะฮะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณ นายกทักษิณชินวัตรที่ให้กำเนิดศูนย์ดำรงธรรมนะฮะให้ความรู้ต่างๆมากมาย ขอบคุณนายกอิงชินวัตรนะฮะที่สั่งให้จังหวัดเชียงใหม่เร่งรัดดำเนินการ แต่ว่า ขณะนี้เนี่ย พี่น้องล่ามช้างที่ไปกับผมเนี่ยยังวังเวง ไม่รู้ยังไม่ได้คำตอบเป็นทางการจากผู้ว่าเชียงใหม่ผอ.เชียงใหม่คือท่านช่วยทำสื่อให้ถึงนายอำเภอเมืองครับ แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบนะฮะส่วนมติมหาเถรนี่ผมไปขอเองครับ ไปขอเองครับ เพราะอะไรฮะ ได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชครับ ได้รับความเมตตาถึงจากเจ้าคณะใหญ่หนเหนือฮะสมเด็จมหาธีราจารย์พระพิเชตุพลนะครับ ถึงสำเร็จและที่สุดเจ้าคณะภาค 7ครับ นะสมภพวัดปทุมคงคาเนี่ยก็ทำให้เรื่องนี้สำเร็จจนกระทั่งนำไปสู่ยกเลิกแต่ข้อมูลเนี่ยมาจากบัญชาการ ของนายกอิงชินวัตร ครับ โดยการสนับสนุนในทางลับจาก นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างครับพี่น้องครับกรุณาดูแลสุนัขของท่านให้ดีอย่าให้เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับมันอันตรายครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ผมกับโอ๊กเนี่ย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์สองบ้าน50 ตัว
โอ้
50 ตัวนะ
โอ้
โอ๊กก็ชอบหมาพันธุ์ต่างๆมาเลี้ยง แล้วก็ว่า ในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเล่นมันก็มาคอเล่นดีมาก ไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะ มันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลา
อืม
ชื่อไอ้แม็ก ตัวนี้ชื่อไอ้แม็ก มันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัด แต่ปรากฏว่าผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมา นะ ชื่อเอ เอเนี่ย ก็ให้อาหารหมา ปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษและเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร
โอ้
ไอ้แม็กเนี่ยนะ
โห
ตอนหลังมา เอ๊ไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่า บางทีเราเลี้ยงหมา50ตัวเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องรักเจ้าของทุกตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ